ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์ Noob To Pro ในซีซั่นสองนะครับ อ่ะ ก็ อี พี น่าจะ อี พี ที่สี่หรือเปล่าอันนี้ก็จำไม่ได้เนาะ วันนี้จะมาพูดถึงอัปเดต สามสิบห้า แล้วก็การเตรียมตัวความเตรียมความพร้อมสำหรับอัปเดต สามสิบห้า กันนะครับ เพราะว่าในแต่ละอัปเดตของ patch ใหญ่หรือว่า patch ที่มันเปลี่ยน patch เนี่ย มันจะทำให้ มีของที่เราต้องเตรียมพร้อมด้วยนี่นะครับ แต่ก็อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่มากกว่าผู้เล่นเก่านะครับ เพราะว่าหลายๆคนที่เล่นมานานเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าในช่วงอัปเดตเราควรจะเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับอ่ะอันนี้ก็พี่ออกมาสอนทุกอัปเดตเลยเนาะ แต่ว่าในอัปเดตหน้ามีอย่างหนึ่งที่พิเศษก็คือมีดันดาวเข้ามาใหม่ด้วยนี่นะครับ ก็ดันดาวเป็นเจ้า ดันดาวแบบนี้นะครับ หรือว่าดันต้นไม้หรือว่า Defense Mode ก็แล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกันนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ มันจะเรียกว่า Defense Mode เนาะ ก็คือจะเป็นเข้าไปปุ๊บจะเป็น ฐานตรงกลางให้เรากันมอนวิ่งห้ามวิ่งเข้า แล้วเราก็จะได้เป็นเจ้า multi open หรือว่าดาวเปิด max ตัวนี้มานั่นเองนะครับอ่ะสำหรับอัปเดตหน้าก็น่าจะมาอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าตามอัปเดตจริงๆเนี่ยเห็นไหมมันจะมาทั้งหมดเอ่อหนึ่งอันแล้วก็เว้นสามอันแล้วก็มาอันที่สี่นะครับ ก็นี่หนึ่งอันเว้นเว้นสามอันนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตหน้านั่นเองนะครับสำหรับดันดาวในอัปเดตล่าสุดหรือว่าไอของด่าน Land of God ใช่ไหมใช่ Land of God หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ใช่ Land of God หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่อ่าไม่ใช่ Land of God สิมันเป็นของด่านของอ่า ผู้เอ่อผู้กล้าโลกผงาดเออพี่ลืมชื่อเฉยเลยขออภัยด้วยนะครับอ่ะส่วน Land of God มันด่านก่อนหน้านี้อ่ะอันนี้พี่ขออภัยนะครับแจ้งผิดเนาะอ่ะสำหรับด่านเอ่อดันดาวในด่านของผู้กล้าโลกผงาดนะครับจำจำเป็นต้องใช้ ดี พี ซี ประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ หนึ่งร้อย อี นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ก็เอ่ออาจจะสัก ร้อย สองร้อย อี ก็น่าจะผ่านแล้วอันนี้พี่ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงนานแล้วนะครับไม่ได้ลงเลยนะครับ ไอ ดี หลักก็ลงแค่ช่วงอีเวนต์เนาะแล้วก็ทีม drop ที่มันมหากาพย์ไปแล้วนะครับถ้าเป็น ไอ ดี หลักเนาะอ่ะสำหรับคนที่อยากเปิด max ในอัปเดตหน้านะครับอ่ะวิธีการคิดดาวเปิด max เคยสอนไปแล้วนะครับเคยพูดแล้วเนาะแต่ก็พูดย้ำอีกนิดนึงนะครับเอาง่ายๆเลยเราจะเอาดาวเปิด max ของล่าสุดเนี่ยไปคูณ สามจุดห้า นะครับถ้าจำไม่ผิดว่า สามจุดห้า หรือ สองจุดห้า นี่แหละมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับสำหรับเปิด max ในอัปเดตหน้าเนาะก็จะใช้เยอะกว่านี้นะครับก็ตกมันห้าร้อยทีก็ได้นะครับในอัปเดตหน้าเปิดครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรื่อง max เนาะเรื่องเงินก็มันอยู่ที่ด่านนะครับแล้วก็อยู่ในอยู่กับเจ้าช่องว่างในกระเป๋านะครับใครอยากเปิด max คุ้มๆเนี่ยซื้อกระเป๋าไว้ด้วยก็ดีนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องดาวเปิด max นะครับอ่ะก็ มาต่อกันที่เรื่องเงินนะครับเรื่องเงินพี่มองว่าในอัปเดตนี้ก็ใช้เงินเยอะแล้วนะครับเงินในอัปเดตหน้าแนะนำให้สัก ห้า หก เอ็กซ์ นะครับไม่ก็สักเอ่อ ยี่สิบ สามสิบ เอ็กซ์ ไปเลยก็ดีนะครับแต่ว่าเอ่อโดยรวมแล้วเนี่ยถ้า สิบ เอ็กซ์ ก็น่าจะพอทั้งคืนแล้วนะครับแล้วก็อีเวนต์ในอัปเดตหน้าก็จะมีเป็นอีเวนต์ของที่มีโอกาสมานะครับจะเป็นอีเวนต์เวลานะครับ drop แล้วก็ luck นั่นเองนะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้เนาะในเวลาเปลี่ยน patch นะครับแต่ก็ตอนนี้ไม่มี spoil อะไรมาในอัปเดต สามสิบห้า นะครับว่าจะเป็นอนิเมะเรื่องอะไรหรือว่า เอ่อจะมีการปรับอะไรใหม่บ้างเนาะอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับอ่าสำหรับเรื่องของเดี๋ยวอันนี้พี่มาผิดที่มาตอนนี้ตอนนี้นี่สำหรับเรื่อง buff นะครับพี่พูดหลายๆคลิปไปแล้วนะครับว่าควรเตรียมอะไรบ้างเนาะสำหรับคนที่อยากอัพเลเวลก็นี่นะครับ Super เอ็กซ์ พี Boost นะครับแต่ว่าถ้าอีเวนต์เวลามาเนี่ยเราจะยืนในห้องเวลาคุ้มกว่านะครับอ่ะเราจะใส่เป็นทีมเวลานะครับแล้วก็ มี boost เวลาอยู่แล้วเนาะเป็น buff ของมันเองนะครับแล้วก็ใส่เป็นทีมเวลาเนาะพออีเวนต์มามันจะทำให้การอัพเลเวลตัวในตู้เนี่ยเร็วขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครแบบไม่ไม่ได้เติมห้องเวลาไว้ก็แนะนำให้ซื้อเจ้า Super เอ็กซ์ พี Boost ตัวนี้ไว้นั่นเองนะครับตอนนี้น่าจะราคาถูกมากแล้วนะครับเพราะว่าแบบนี้คนเล่นน้อยลงไปเยอะมากแล้วนะครับหารครึ่งได้เลยนะหารสองหารสามได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะส่วน buff อย่างอื่นนะครับสิ่งที่แนะนำต่อมาก็คือเจ้า Super Lucky Boost นั่นเองนะครับ Super Luck Boost ตัวนี้นะ luck ใหญ่นะครับแล้วก็เป็น luck เล็กก็ได้นะครับแต่อย่า luck เล็กขโมยน้อยนะอ้วไอ้โทษทีนะครับโทษทีนะอ่ะก็เป็น luck boost ตัวนี้นะครับถามว่าทำไมนะครับเวลาเราสุ่มตัวละครมันจะมีโอกาสออก ดี วาย ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคนที่หาเป็นตัวรับหรือว่าเป็นตัว ดี วาย นะครับใน อี พี ที่แล้วพี่พูดถึงคนที่ไม่มี ดี วาย เนาะถ้าใครอยากล่า ดี วาย นะครับช่วงอีเวนต์นี้แนะนำเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ game pass อีกอันหนึ่งที่เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ half cooldown อันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่ามันทำให้เราหา ดี วาย ได้เร็วขึ้นเนื่องจากว่ามันจะลดการเปิด max ให้เหลือครึ่งลดเวลาการเปิด max ให้เหลือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ามันทำให้เราเปิดเร็วแบบมหาศาลไปอีกนะครับในในอ่าประมาณนี้เนาะ <laughs> เมื่อกี้เดี๋ยวลิ้นพันนะฮะก็เลยต้องหยุดไปก่อนนะครับสำหรับเรื่อง damage กับเงินพี่ว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับอ่ะเอ่ออย่างอื่นก็อย่าเพิ่งซื้อก็ดีนะครับให้เรารอช่วงอัปเดตแล้วก็ดูว่าอีเวนต์อะไรจะมานะครับแต่ส่วนมากจะเป็นอย่างที่พี่บอกนะครับเวลา เอ็กซ์ พี แล้วก็ luck นั่นเองนะครับสามอย่างนี้เนาะเวลาอัปเดตเปลี่ยน patch มันก็จะมาประมาณนี้นะครับไม่เคยไปหลุดไปอื่นนะแล้วก็ยิ่งใน patch หน้ามีดันดาวเข้าใหม่ก็น่าจะเป็นอีเวนต์ drop แบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับดันทองเนี่ยให้เรารีบลงไว้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่า patch หน้าเขาจะ buff หรือ nerf อีกนะครับก็ลงลงไว้นะครับให้มัน cooldown ไปบ้างเนาะอันนี้ก็พี่ทำเป็น cooldown ดันไว้นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ Noob To Pro นะครับเพราะว่า สำหรับเรื่องหิน artifact เออพี่ยังไม่ได้พูดถึงเลยเดี๋ยว อี พี หน้ามาพูดถึงแล้วกันอันนี้ก็มาพูดถึงของที่ควรจะไว้คนที่จะมีไว้ในเตรียมอัปเดตนั่นเองนะครับอ่ะก็อย่างที่พี่บอกไปเลยนะครับสำหรับเรื่อง buff ก็จบไปแล้วเนาะมาดูกันที่ทีมนะครับอ่ะทีมของเราเนี่ยควรจะมีตัวแบกทีม drop นั่นเองนะครับอ่ะเพราะว่าดันดาวใน patch หน้าก็จะมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะใช้ ดี พี ซี แบบกระโดดเลยนะครับอาจจะใช้จากหลัก E เป็นหลัก Z ไปเลยก็ก็ได้นะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะเห็นเขาบอกว่าด่านเจ้าผู้กล้าโลดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ E ก็น่าจะผ่านนะครับแล้วก็ สองร้อยถึงสามร้อย E นะครับอ่ะแต่ใน patch หน้าพี่มองว่าสัก สองสาม Z ก็อาจจะต้องต้องต้องถึงขนาดนั้นถึงจะผ่านนะครับอ่ะก็ควรที่จะเตรียมตัว level max ไว้เยอะๆนั่นเองนะครับอ่ะถ้าเป็นทีม drop พวกนี้นะครับสำหรับเรื่องตัว mythic เนี่ยถ้าใครอยาก craft เป็น shiny ก็ได้นะครับเป็น mythic shiny นะครับแล้วก็ทำเป็น craft shiny ก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ทีม drop ของเรามี damage เพิ่มไปอีกนะครับแล้วก็ถ้าใครจะเจาะรูตัว drop เนี่ยก็แนะนำให้เจาะเป็นตัวที่เหลืออยู่ก่อนนะครับแล้วค่อยไปเจาะรูตัวตัว drop เนาะอ่ามันจะทำให้ตัวละครเราเก่งเร็วขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะเพราะว่า เอ่อถ้าเรานำไปเจาะรูเนี่ยมันจะมีอีกช่องหนึ่งนะครับเราจะสามารถสุ่ม passive ได้อีกนะครับแล้วก็มีเอ่อ part ที่ช่วย drop เพิ่มมันจะทำให้เราฟาร์มได้เร็วแบบมหาศาลนะครับมหาศาลเลยนะครับอ่ะก็แนะนำให้ทำกันไว้นะครับใครที่ลืมทำตอนนี้ก็ให้รีบยัดเวลเข้าตู้ไปเลยยัดตัวเข้าตู้เวลไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็รอนะครับรอเอาไว้ฟาร์มอ่ะหินในดันนะครับแล้วค่อยไปเอ่อทำเป็นทีม drop เนาะอ่ะประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะส่วนตัวเอ่อพวกประโยชน์ในไอ้ตู้เก็บของเนี่ยมีแค่เฉพาะคนที่อยากเปิด max เยอะนะครับอ่ะเราแค่เอาตัวที่เราแบบอยากเก็บไว้ที่ไม่อยากขายมาไว้ในนี้นะครับก็ไปเปิด max ต่อเนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับเรื่องเตรียมอัปเดตตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าอะไรจะเข้ามาบ้างนะครับแต่ที่แน่คือเปลี่ยน map แน่นอนนะครับก็จะมีด่านใหม่เข้ามานะครับใช้ตังค์เยอะขึ้นนะครับใช้ดาวเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ มีดันดาวทองมาใหม่เนาะแล้วก็เหมือนจะต้องรอนะครับว่าเขาจะทำอะไรเข้ามาอีกนะครับเพราะว่าอัปเดตใหญ่ส่วนมากอัปเดตเปลี่ยน patch ส่วนมากเนี่ยจะมีอะไรเข้ามาใหม่ตลอดหรือว่าปรับ balance ตลอดนะครับอ่าแล้วก็ในตอนนี้นะครับเรื่อง passive นะครับพี่เห็นหลายๆคน ยังไม่รู้นะครับสำหรับเจ้า protagonist หรือว่า part ตัวเอกหรือว่า part ใหม่นะครับ part ลับใหม่เนาะเขาจะเรียกเป็น part ลับใหม่กันนะครับอ่ะก็เจ้า part นี้นะครับนี่เลย part ตัวนี้นะครับอันนี้พี่ยังไม่เคยได้นะน่าจะทำหลอดมานะครับอ่ะ part เจ้า protagonist ตัวนี้นะครับมันจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยถ้าได้ passive นี้มาแล้วนะครับจะปลดเวลเพิ่มขึ้นได้อีกสิบเวลนี่นะครับหนึ่ง part สิบเวลสอง part ก็ยี่สิบเวลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ปลดถึงสามเก้าห้าเนี่ยแล้วยังใช้ part นี้อยู่นะครับ patch หน้าปลดได้สี่สองศูนย์แน่นอนนะครับใช่ปะวะ เออน่าจะใช่นะครับเพราะว่าใน patch หน้าน่าจะปลดมาอีกประมาณสิบห้าเวลนะครับไม่ก็อาจจะปลดเป็นยี่สิบเวลไปเลยนะครับให้มันถึงหลักห้าร้อยนะครับเราจะเห็นเวลตัวห้าร้อยกันแล้วนะครับไม่ก็อาจจะเป็นสี่เก้าศูนย์อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะปล่อยตุ้มเดียวมาเลยหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้พี่ก็สามารถโซโล่ดันดำได้แล้วเนื่องจากว่าทำสี่เก้าห้าไปสองตัวนะครับแต่ก็ยากเหมือนกันพอจะไปได้เนาะอ่ะหลายๆคนก็น่าจะเห็นคลิปเห็นไลค์กันแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะน็อกเรื่องกันชิปนะครับแล้วก็การบวกอย่างอื่นของมันก็จะเป็นบวก damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อัพเวลไวขึ้น สองจุดห้า เท่านะครับสองคูณ สองจุดห้า เอาง่ายๆดีกว่านะครับจะได้ไม่ยากกันเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้ละกันนะครับอ่ะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับการเตรียมอัปเดตก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องหินดันก็แนะนำให้เตรียมกันไว้เหมือนกันนะแล้วก็ราคาตอนนี้ถูกมากนะครับใครอยากซื้อก็จัดเลยนะครับเกมนี้นะเราอย่าไปสนนะครับว่าใครจะเลิกเล่นไปเราขอขอแค่เราเล่นแล้วมีความสุขก็พอนะครับสำหรับ ของในเกมเราอย่าไปซีเรียสเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ